จะเห็นได้นะครับว่าหลังจากที่เรายกติดอกไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้การขึ้นนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงในการแข่งขัน เรามาลองท่านี้กันครับ การ walk ขึ้นสู่ท่า Chicken Position ไปสู่การยกติดอกนั่นเอง ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับให้ตัว base นะครับผมหันหน้าเข้าหากันครับ หลังจากนั้นนะครับให้ตัว base ย่อลงนะครับผมอ่าหลังจากนั้นให้ตัวยอดนะครับผมฝากขา นะฮะเราจะทำการฝึกในท่า Chicken Position นะครับ ส่วน spotter ให้จับไว้ที่เอวนะครับผม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง อ่าแล้วหยุดไว้นะครับด้วยจังหวะนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ลองเช็คดูยอดนะครับผมว่ายอดใช้มือค้ำจริงไหม ถ้าเกิดเขาใช้มือค้ำนะครับผมบริเวณหัวไหล่นะครับผม ขานะครับ ตัวฐานจะต้องปล่อยได้ ปล่อยครับ อ่าปล่อยลอยอยู่นะครับผม เมื่อตัวยอดสามารถใช้แขนค้ำนะครับผมต่อจังหวะต่อไปให้ทำการ dip นะครับผมก็จะใช้แขนในการผลักขึ้นไปนะครับผมห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งผลัก อ่าแล้วติดอกนะครับผม อ่า ลงลิฟต์นะครับกลับมาเหมือนเดิมห้า หก เจ็ด แปด ลิฟต์เราสอนไปแล้วนะครับอ่ากลับมาสู่ท่าเดิมนะครับสำคัญคือการสไลด์มือที่ได้บอกเอาไว้นะครับผมสไลด์มือขึ้นไปนะครับผมอีกครั้งนะครับผม เห็นไหมล่ะครับว่าจริงๆแล้วการขึ้นติดอกแบบการ walk ขึ้น หรือการก้าวขึ้นด้วยขาทั้งสองข้างทะยานขึ้นสู่การยกติดอกก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ใช้การลงลิฟต์เข้ามามีส่วนทำให้ลงได้ง่ายขึ้น เร็วยิ่งขึ้น และก็ที่สำคัญคือปลอดภัย เพราะเรามี spotter อยู่ข้างหลังตลอดเวลา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของการฝึกสอนที่ถูกต้องและถูกวิธีครับ ให้เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ และเราเชื่อได้ว่าทุกคนคงทำได้โดยไม่ยากแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมไลค์แฟนเพจและกด Subscribe YouTube นะครับ